สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ น้องคนนี้นะคะ ช่วยทักไลน์กลับมาด้วยนะคะ ที่มีที่อยู่ตามนี้นะคะ แล้วก็มีเลขแท็กนี่นะ ทักไลน์มาด้วยนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกนะเป็นปังยักษ์นะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพีชจัมโบ้นะคะ จัมโบ้แพนด้าบันนะ เค้กแอบูไม่แท้นะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นปังเนยสดนะคะ สตรอเบอรี่ ซาลาเปาอีโมจินะคะ มินิบันแก้มแดง แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ ปังแผ่นหน้าตลก แล้วก็จะมีเป็น stick note นะคะ กับปากกาอีโมจินะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอ่างทองค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นซาลาเปากูเดทามะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นมาการองนะคะ มินิแพนด้าบัน มินิบันแก้มแดงนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นปังยาวนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพีชจัมโบ้นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงรายค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นขวดนมนะคะไซส์ใหญ่แบบจุกเหลืองนะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ข้าวเกรียบยืด ปังเนยสดนะคะ ลูกพีชไซส์ medium แล้วก็เป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ มินิบันอูมามิแก้มแดง แล้วก็เป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นพุดดิ้งกูเดทามะนะ นี่นะคะ3กระปุก แล้วก็จะมีเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ3ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อีก3ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นปากกาไอติมโคนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น ข้าวเกรียบยืดนะคะ อุ้งเท้าแมว ปังหน้าแมวนะคะ แล้วก็เป็นไอติมแท่งมินิ มาการอง อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นปังยาวนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ผักกาดยืดนี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะ แบบจุกเหลืองนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพีชจัมโบ้นะคะ 1 ลูกนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เป็นเค้กไอวูไม่แท้นะคะ 1 ปากกาอีโมจินะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นปังเนยสดนะคะ 1 ชิ้น ปังหน้าแมวนะคะ 3 ชิ้นนะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลกโดนกัดนะคะ มินิบันอุมามิแก้มแดง แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ อันนี้เป็นแบบ2ซิปนะคะ มีเป็นลายโดเรมอนนะคะ แล้วก็เป็นลายมินเนี่ยนนะคะ2ใบ แล้วก็จะมีเป็นมาการองนะคะ 1 ชิ้น มินิบันอุมามิแก้มแดงนะคะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงรายค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ เป็นลายซัลลี่นะคะ1ใบ แล้วก็จะมีเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ 1 ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะมีเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ แล้วก็เป็นเงินทอนข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาอีโมจิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์เล็กนะคะ เป็นลายมอนสเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นลายลิลาคูมะ ลายโปเกมอนนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กหมดเลยนะคะ ทั้งหมด3ใบนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะเป็นไส้กรอกนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดนะคะ ขวดนมไซส์เล็กนะคะ แบบจุกเหลือง แล้วก็เป็นปากกาอีโมจินะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปังยาวนะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นครัวซองหัวใจนะคะ 1 นะคะ ลูกพีชไซส์มีเดียม ซาลาเปากุเดทามะนะคะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นเต้าหู้สีนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคน2ชั้นนะคะ ซาลาเปากุเดทามะ ปังหน้าแมวนะคะ แล้วก็เป็นมินิบันหน้าตลกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกเป็นปังยาวนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเห็ดยืดนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็ ทำไปเป็นพีชนะคะ พีชจัมโบ้1ชิ้น แล้วก็เป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นลูกพีชไซส์มีเดียม แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาอีโมจินะคะ ซาลาเปากุเดทามะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นมินินะคะ เป็นเซตไปนะ ก็ค้าแบบไปนะคะ ทั้งหมด 2 แพ็คนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกราคา 60 บาทนะคะ ค้าแบบไปเหมือนกันนะคะ มีสตรอเบอรี่นะคะ โมจิกุเดทามะยืดนะคะข้าวเกรียบยืด แล้วก็กุเดทามะอ้วกนะคะ ค่ะไปแล้วก็เป็นแบบ 30 บาทนะคะ ไอติมโคนอ้วนซาลาเปา เต้าหู้ขาวนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ของแถมนะคะ มีเป็นสมุดโน้ตนะคะ ปากกาอีโมจิ ดินสอกดแกนนะคะ มินิบันอุมามิแก้มแดงนะคะ ปังแผ่นหน้าตลกนะคะ หน้าไมเมโลดี้นะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 20 คนมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้จะส่งให้ในวันนี้เลยนะคะ